สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ JPXThailand อีกเช่นเคยครับ แล้วก็พบกับอันอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับ แล้ววันนี้ฮะที่อยู่ด้านหน้าของผมนี่ครับเป็นพัดลม 20 นิ้วทั้ง 2 สีครับ ด้านซ้ายครับจะเป็นสีขาวเทานะฮะและด้านขวาก็จะเป็นสีดำนั่นเองฮะวันนี้เราจะมารีวิวครับว่าเป็นอย่างไรบ้างตามไปดูกันเลยครับผม เราจะมาเริ่มต้น unbox เจ้าพัดลม 20 นิ้วทั้ง 2 สีนี่นะครับ แกะกล่องออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเจอนี่เลยครับ ถุงพลาสติกนะครับ เราทำการแกะถุงพลาสติกออกมานะครับ ก็จะเจอคู่มือการใช้งานนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับจะมีขายึดฐานพัดลมด้วยนะครับ ขาตัวนี้สำคัญมากนะครับ ต้องไขติดกับตัวฐานพัดลมนะครับ เพื่อป้องกันพัดลมล้มนั่นเองนะครับผม และก็นอกจากนั้นก็ยังมีน็อต2ตัวนะครับ พร้อมพุกเพื่อที่จะเอาไว้ยึดติดฝาผนังได้ด้วยนะครับ พัดลม 20 นิ้วตัวนี้สามารถติดฝาผนังได้ด้วยเช่นกันครับผม และเรามาเริ่มในส่วนของวิธีการประกอบขาพัดลมนะครับ ขาพัดลมเนี่ยครับเราจะให้มาทั้งหมด 2 ชิ้น พร้อมน็อต2ตัวนะฮะวิธีการประกอบก็คือเราเอาขาเนี่ยครับไปใส่ที่ด้านหลังฐานด้านหลังของพัดลมนะครับ และหลังจากนั้นก็หมุนน็อตให้แน่นทั้ง2ข้างนะครับ ผมก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการประกอบขาพัดลมครับ และเราก็มาถึงจุดเด่นของพัดลม 20 นิ้ว JPX ตัวนี้นะครับว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ พัดลม 20 นิ้ว JPX ตัวนี้นะครับให้สายไฟยาวถึง 4 เมตรครับผมจากเดิมเนี่ยครับเป็นสายไฟยาวแค่ 1.5 เมตรเท่านั้นนะฮะตัวนี้เราต่อมาให้ถึง 4 เมตรเลยครับก็สะดวกกับการเคลื่อนย้ายฮะเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งครับหรือ outdoor ด้วยนะครับคุณผู้ชม และเพิ่มเติมครับเราก็มีตีนตุ๊กแกครับไว้สำหรับเก็บสายไฟด้วยครับคุณผู้ชม และเราก็มาดูในส่วนของมอเตอร์พัดลม 20 นิ้วรุ่นใหม่ของเราครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะฮะเราปรับมอเตอร์ให้มีความแรงเพิ่มขึ้นครับที่ 50 รอบต่อ 1 นาทีเลยนะฮะและนอกจากนั้นยังไม่พอครับกำลังไฟที่น้อยลงแต่ได้รอบมอเตอร์ที่แรงขึ้นครับตัวนี้ฮะเป็นกำลังไฟอยู่ที่ 100 วัตต์นะฮะตัวเดิมรุ่นเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 102 วัตต์นั่นเท่ากับว่าประหยัดไฟมากขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับผมและมาในส่วนของการรับประกันสินค้าครับตอนนี้ JPX พัดลม 20 นิ้วรุ่นใหม่รับประกันถึง 3 ปีเต็มเลยฮะจากเดิมที่รับประกันแค่ 1 ปีเท่านั้นนะครับมาถึงตัวล็อกองศาพัดลมที่อยู่ด้านข้างของพัดลม JPX 20 นิ้วเนี่ยนะครับตอนนี้ฮะเราก็ออกแบบมาเพื่อให้ปรับล็อกองศาได้ง่ายกว่าเดิมครับคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวพัดลม 20 นิ้ว JPX ทั้ง 2 สีรุ่นใหม่นะฮะจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องของ JPX เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย